สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆป้าอาเพื่อนสมาชิกทางเพจและก็ Facebook และช่อง YouTube ลูกไซล่า Channel นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็ มา ทำกันนะครับกับแนวทางเลขนะครับจับ เลข2ตัวบนล่างนะครับผมนะ ในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับผมพ.ศ. 2567 นะครับ กับแนวทางที่ เข้ามาตลอดนะครับ19แล้วก็57แล้วก็58นะครับสูตรนี้มีเข้า2ตัวนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็คืองวดที่วันที่30นะครับก็เป็น8998นะครับ ส่วนงวดประจำวันที่17ที่ผ่านมานะครับผมนะเข้าตัวไหนเรามาดูกันนะครับผมงวดประจำวันที่17นะครับผมจะทวนให้นะครับ6116นะครับตัวนี้นะครับผมนะ6116แล้วก็9779นะครับผมนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมนะ2ตัวบน2ตัวล่างเลยนะครับ ก็คือสูตรนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับจับตาดูให้ดีนะครับ กับสูตรนี้นะครับผมนะ สูตรจับสูตรนะครับแนวทางจับคู่2ตัวบนล่างนะครับหวยฟรีแม่นๆนะครับผมนะ ผมจะเอาสูตรที่เข้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นสูตรตั้งแต่วันที่1นะครับมาวันที่16นะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็มา8998นะครับวันที่30ก็คือมาล่างนะครับแล้วก็ มา งวดประจำวันที่17นะครับมา97กับ16นะครับเรามาดูงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้เลยนะครับ งวดประจำวันที่1นะครับเดือน2 2024นะครับก็คือ1กุมภาพันธ์นะครับ2567นะครับผมนะ เดี๋ยวผม จะทำไปให้นะครับผมนะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับคลิปนี้ไม่สนับสนุนนะครับให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะไม่สนับสนุนนะครับให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับเชื่อก็เอานะครับ ไม่เชื่อก็ดูผ่านๆไปนะครับ โดยผมจะบวกหลัก10ก่อนนะครับก็คือเอา1นะครับ เอา1บวก5นะครับผมนะ1บวก5เป็นเท่าไหร่เป็น6นะครับ6บวก1บวก5ได้6นะครับ6บวก9นะครับผม6บวก9ได้เท่าไหร่นะครับ6บวก9ได้15นะครับผม15บวก1นะครับ15บวก1ได้เป็นเท่าไหร่นะครับ16นะครับผมนะ16ใส่6ลงไปนะครับ6นะครับ 6เรานับไปเลยนะครับ 9 0 1 2 ก็คือ 6 7 8 9 นะครับผมนะ 6 7 8 แล้วก็ 9 นะครับผมนะอ่ะวันนี้เรามาดูกันนะครับอ่ะเรามาดูหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยจะเป็นอะไรนะครับเอา0บวก9นะครับ0ไม่มีค่าไม่ต้องบวกนะครับเอา9มาบวก4เลยนะครับ9บวก4ได้13นะครับ13บวก6นะครับ13บวก6ตัวนี้นะครับได้เท่าไหร่นะครับ13บวก6ได้19นะครับ ได้19ใส่9ลงไปนะครับแล้วก็เหมือนบวกกันเหมือนนี้นะครับ5 6 7 8นะครับ9 0 1แล้วก็2นะครับผมนะอ่ะเราจะได้หลัก10แล้วนะครับหลัก10ก็คืออะไรนะครับ6 6x 7x 8x แล้วก็ 9x นะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้นะครับ 6x อยู่ตรงนี้นะครับ 6x ก็คือ69นะครับมีอะไรนะครับ69นะครับ60 61แล้วก็62นะครับผมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง 7x ก็คือ79 70 71แล้วก็72นะครับอ่ะ จะมาตัวเดิมหรือเปล่านะครับ79กับ61เราไม่รู้นะครับเราไม่ล่วงรู้แต่ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ89 80 81แล้วก็82นะครับผมนะอ่ะ แล้วก็เลข9อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ 9x นะครับ9 9นะครับ90 91แล้วก็92นะครับอ่ะยังไงผมฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะกับเลขนะครับ เลขสูตรคำนวณนะครับก็คือสูตรนี้ก็คือเดินดีมาตลอดตั้งแต่วันที่1นะครับ วันที่1ออก19ล่างนะครับผมนะวันที่16ออกทั้งบนทั้งล่าง57กับ58นะครับผมนะ วันที่30ออก8998นะครับเลขล่าง วันที่17ที่ผ่านมานะครับ วันที่17มกรา ออก97 79นะครับ9779แล้วก็1661นะครับอ่ะยังไงก็ มางวดประจำวันที่1นะครับ กุมภาพันธ์2567นะครับจะมี 6x นะครับ69 60 61 62 7x 79 70 71 72 8x ก็คือ89 80 81 82 9x ก็คือ99 90 91 92นะครับผมนะ ผมฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับชอบก็เอานะครับไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทางช่องทาง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับผม